ไม่มีความสําเร็จใดง่ายแต่ฟังดีๆนะคะทุกคนเราวิ่งขนาดนี้เรายัางวิ่งทําขนาดนี้วัวตายควายล้มเรายัางทําทําไมแกอีกแค่ต่อสู้กับการสวดบนนั่งสมาธิคุณเลือกอย่างใดยอย่างหนึ่งหรือทาทั้งสองอย่างในเวลาอันสั้นแล้วขยายเอาฟังนะ,ะทุกคนชีวิตเราไม่ได้เหลือยาวถึงร้อยปีเราใช้มันมาแล้วครึ่งหนึ่งบางคนเกินครึ่งบางคนถึงปลายชีวิตแล้วอย่าประมาทค่ะ คุณเชื่อไหมการสวดมนต์ต่อสู้กับสิ่งนี้บุญสูงมากอันนี้คือเรื่องจริงนะคะบุญสูงมากต่อสู้ทุกวันเหมือนครูค่ะต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้จนในให้สุดะค่ะเขายอมจำนวนเขาจะไม่ทําให้เราง่วงเขาจะไม่ทําให้เราคันเขาจะไม่ทําให้เราสรงบ <billion. S 2> <Jungle. S 1> เขาจะไม่ทําให้เราขี้เกียจเพราะเราต่อสู้ได้แล้วมันเหมือนวินยัยที่บอกว่าต้องทําแบบนี้ค่ะคุณรู้ไหมว่าสิ่งนี้มันจะเกิดอะไรอันนี้เอาจากตัวเองนะไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมาพอเราสําเร็จจากเรื่องแบบนี้ค่ะ การทำธุรกิจของเราสําเร็จง่ายมากอยูย่ๆมีคนทักซื้อของอยูย่ๆมีคนขอเปิดบินอยูย่ๆมีคนเอาเงินมาให้ย,ยู่ๆคุณเชื่อครูมันจะเป็นแบบนี้จริงๆสิ่งหนึ่งที่ที่พระครูบาอาจารย์เราบอกเนาะสามบทที่คุณห้ามขาดเลยแต่เริ่มจากบทเดียวก่อนนะคะเริ่มจากบทเดียวก่อนอันนี้คือก็เหมือนฝึกไปพร้อมๆกับครูตั้งแต่เมื่อแปปีที่แล้ว ครูบาอาจารย์บอกว่านโมขาดไม่ได้นโมตาสะสามจบขาดไม่ได้นะคะแล้วต้องมาเริ่มที่ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้บทไหนเลยฟังนะคะเริ่มที่อิติปิโสเริ่มจากอิติป<ม>ิโสทีนี้ก็เริ่มมาพาหุงนะคะเพราะได้ยินบางอย่างเพราะได้ฟังบางอย่างที่ขาดไม่ได้คือพระคาถาเรียกทรัพย์ <laughs> สัมปจิตญานี่นะครทุกคนห้ามขาดนะคะพุ <laughs> ทธังนำมาเงินทำมังนำมาทองสังคังนำมาของเอามะมะแต่บางคนเนี่ยเริ่มสตาร์ทด้วยบทเนี้ย เสร็จแล้วค่ะเราก็มาเติมด้วยชินบัญชรเพราะเราก็ไปได้ความรู้อีกแหละว่าชินบัญชรน,นะถ้าสวดน,นะสําเร็จชินบัญชรน,นะคะเป็นบทที่แบบโอ้โหปราบมารเลยเป็นบทที่แบบว่าร้อนเย็นแบบทุกอย่างะคะ่ะสามบทนี้อิติปิโสพาหุงแล้วก็ชินบัญชรสามบทเนี้ยเป็นคาถาที่แบบว่าครบองค์จกักรพรรดิค่ะแล้วค่อยมาเสริมคาถา สกอ่าคาถาเทพเทวดาอะไรก็ว่ากันไปอันนี้แล้วแต่ความเชื่อเลยนะคะบางคนเชื่อเรื่องการสวดมนต์เรียกทรัพย์อ่าก็สวดเรียกทรัพย์บางคนเชื่อในเรื่องขององค์พระอุปคุตขอพรพระอุปคุตสวดไปบางคนเชื่อในเรื่องขององค์เทพองค์ไหนก็สวดบางคนเชื่อเรื่องของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็สวดบางคนเชื่อเรื่องของอะไรนะเท้าเวสวรรณก็สวดเห็นไหมแต่สิ่งที่ครูอยากจะให้คุณด้วยใจของครูจริงๆเลยก็คือเช้าคืนนี้เราเหนื่อยเราง่วงเราเดินทางเราสารพัดเลยเราไม่ไหวเราจิตตกหรืออะไรก็ตาม สวดถืะคสักบทหนึง่งณโมใหญ่ให้ขาดบทสวดใหญ่ให้ขาดสักบทหนึ่งแล้วแผ่บุญนะคะอาโหสิกรรมแผ่บุญอหญ่ให้ขาดเช้าขึ้นมาเติมไปอีกบทหนึ่งนะคะะโมปุ๊บสามจบเติมอีกบทหนึง่งคุณคะทําแบบใจสบายเบาอันนี้สงแห่งบุญเติมเติมเติมวันหนึ่งคุณจะขาดไม่ได้สักบทเลยคุณเชื่อครูเพราะครูเจอมากับตัวเพราะฉะนั้นทาไมครูถึงมาบอกพวกคุณให้เติมบุญเพราะกรรมยังคงมีอยู่ แต่ตามบุญไม่ทันเงินก็จะงอกเงยงอกเงยงอกเงยทุกอย่างค่ะมันจะงอกเงยเพราะกรรมไม่ทันเข้าใจเนาะแต่ถ้าวันนี้เราประมาทในบุญประมาทบุญก่อไม่ทันชีวิตฉันดีแล้วฉันไม้สวดแล้วฉันไม่นั่งแล้วฉันไม่ทําบุญแล้วชีวิตฉันดีทุกมิติอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ค่ะอย่าประมาทในบุญนะคะเมื่อไหร่กรรมตามทันคุณเอ้ยมันให้ผลเริ่มต้นวันนี้ไม่สายค่ะแล้วเราจะเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญคาจุนพระพุทธศาสนากันต่อไป